อาจารย์คะหนูอยากรู้ว่าการที่เราใช้เครื่องเติมอากาศบริสุทธิ์เนี่ยจะทำให้ในบ้านเราร้อนไหมคะ
ร้อนครับพูดง่ายว่าอุณหภูมิเมืองไทยนะครับช่วงปกติอย่างเช่นช่วงนี้เราถ่ายในประมาณเดือนกันยายนนะเดือนกันยายนปี 2566 เนี่ยอากาศกลางคืนเนี่ยประมาณสัก 28 ถึง 30 องศาโดยประมาณแต่ความชื้นสัมผัสอยู่ที่ประมาณสัก 70% นั่นก็คือเมื่อเราดึงเอา 30 องศาจากนอกบ้านเนี่ยเข้ามาในบ้านในห้องแอร์เนี่ยห้องแอร์เราปกติประมาณ 25 องศาโดยประมาณงั้นเราเอา 30 เข้ามาใน 25 เนี่ยยังไงมันก็ร้อนครับงั้นวิธีการทำให้มันไม่ร้อนทำยังไง วิธีการก็คือเราควรจะเลือกเครื่องเติมอากาศนะที่เติมอากาศปริมาณไม่มาก ถ้าเกิดห้องนอนเนี่ยควรจะเติมมาสัก 20 ลูกบาศก์ฟุตต่อนาที หรือว่า CFM ทำไมถึงเติมประมาณนั้น ผมเคยคำนวณค่าความร้อนที่เข้าห้องเนี่ยคำถามนี้มีคำถามหลายครั้งผมก็เลยคำนวณออกมา เฉลี่ยง่ายๆครับก็คือว่าทุก 10 ลูกบาศก์ฟุตต่อนาทีที่อากาศภายนอกเติมเข้ามาในห้องเนี่ยมันจะมีความร้อนเข้ามาในห้องเพิ่มประมาณ 1,000 BTU ลองนึกภาพดูนะครับว่าแอร์ห้องนอนเราส่วนมากเราจะติดประมาณสัก 12,000 BTU โดยประมาณงั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่อากาศเข้ามา 10 ลูกบาศก์ฟุตก็ร้อนขึ้นไปหน่อยงั้นถ้าเราติดเพิ่มเข้าไปเป็น 20 ลูกบาศก์ฟุตต่อนาทีก็มีความร้อนเพิ่มขึ้นประมาณ 2,000 BTU ซึ่งตรงนี้ทำให้แอร์ขนาด 12,000 BTU เนี่ยที่เราติดกันประจำเนี่ยในห้องนอนเนี่ยมันจะพอดีมันจะดูดอากาศได้ดูดความร้อนแล้วก็ดูดความชื้นได้พอดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเติมอากาศเข้ามามากเกินไปตัวอย่างเช่นสักประมาณ 50 ลูกบาศก์ฟุตต่อนาที เติมเยอะเลย เพื่อให้ระบายอากาศดีสุดทำให้สดชื่น แต่ปัญหามันคือมันทำให้นำความร้อนเพิ่มมาในห้องนอนทำให้ห้องนอนมันนอนไม่สบาย และนึกภาพดูว่าแอร์ขนาด 12,000 BTU ที่เราไม่ได้เผื่อเครื่องเติมอากาศไว้มากมาย แล้วมีอากาศความร้อนเข้ามาประมาณ 5,000 BTU โหมันเกือบประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของความสามารถทางความเย็นที่ทำได้ดังนั้นก็ทำให้เราร้อนได้ การแก้ปัญหาก็คือเราควรจะเลือกเครื่องที่เติมปริมาณไม่มากก็ค่อยเติมช้าๆให้เจือจาง CO2 แล้วนำอากาศมาไล่อากาศเสียที่อยู่ในห้องออกไปหมดพอดี ดังนั้นคือคุณจะเลือกขนาดไม่ควรจะเกิน 20 ลูกบาศก์ฟุตต่อนาทีจะเหมาะสม